จับประเด็นเศรษฐกิจโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเงินทุนนั้นไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องแค่ไหนอย่างไรแต่ว่าวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาทค่าเงินบาทของเราอ่อนค่าลงไปประมาณเกือบ10 สตางค์ถ้าเปรียบเทียบกับปิดตลาดเมื่อวานนี้นะครับล่าสุด30 บาท 76 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนักค้าเงินบอกว่าระยะสั้นเนี่ยเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าลงไปบ้างแต่แนวโน้มระยะยาวถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่มีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมเนี่ยบาทมีแนวโน้มกลับไปแข็งนะครับส่วนจะทะลุ30 บาทลงไปหรือไม่ต้องตามดูนะครับล่าสุดครับหลังจากที่ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดหุ้นที่มีแรงซื้อเข้ามาอย่างคึกคักนี่ก็เป็นภาพสะท้อนหนึ่งของเงินทุนไหลเข้าจากต่างประเทศเมื่อวานมูลค่าการซื้อขายในตลาดหุ้นบ้านเรา 47,000 กว่าล้านนะครับต่างชาติซื้อสุทธิอย่างต่อเนื่องเมื่อวานซื้อสุทธิอีก 2,000 กว่าล้านนะครับร่วมๆตั้งแต่ประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานะครับต้นเดือนกันยายนมาจนถึงวันที่ 23 กันยาเนี่ยปาเข้าไปหลายหมื่นล้านแล้วในการซื้อสุทธิในขณะที่รายย่อยบ้านเราเนี่ยจังหวะฝีมือครับช่วงนี้ก็ขายสวนออกมาเลยนะครับประเด็นหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือว่ามีการคาดการณ์ว่าเงินเนี่ยจะไหลเข้ามาในตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่องแต่ภาพที่แสดงเนี่ยเป็นภาพของหุ้นของ True Corporation นะครับเมื่อวานปรากฏว่ามีแรงเทขายออกมาอย่างหนักทีเดียวนะครับหุ้นปรับตัวลงไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเช้านี้เนี่ยขยับดีเข้ามาหน่อยนี่เป็นภาพสะท้อนความผิดหวังหลังจากที่การประมูลใบอนุญาต 3G เดินหน้าต่อไปไม่ได้นะครับแต่ว่าตลาดหุ้นโดยรวมยังดีอยู่นะครับมีการคาดการณ์ว่าวันนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นบ้านเราอาจจะเคลื่อนไหวอย่างผันผวนในช่วงแคบๆแต่สัปดาห์หน้าหุ้นจะเดินหน้าขึ้นต่อนะครับมีการคาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้าระดับ 960 จุดของตลาดหุ้นบ้านเราน่าจะได้เห็นและก็ภายในปีนี้เนี่ยนะครับภายในปีนี้ระดับ 1,000 จุดสิ้นปีประมาณ 1,050 จุดนั่นคือระดับเป้าหมายที่หลายโบรกมองไว้ว่าตลาดหุ้นบ้านเราจะถูกดันไปถึงเพราะแรงซื้อยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับพูดถึงเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องขอโยงมาที่เรื่องของเงินบาทหน่อยครับล่าสุดเมื่อวานนี้คุณธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานเครือ CP มองนะครับว่ามาตรการของแบงก์ชาติที่ควรจะทำเนี่ยก็คือการเน้นให้คนไทยไปลงทุนยังต่างประเทศมากขึ้นเน้นให้มีการสั่งซื้อเครื่องจักรเข้ามามากขึ้นในยามเงินบาทแข็งค่าและเน้นที่จะให้แบงก์ชาติคุยกับธนาคารพาณิชย์หน่อยให้ช่วยเหลือบรรดาผู้ส่งออก SME ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากเงินบาทแข็งค่านี่เป็นประเด็นที่คุณธนินบอกว่าควรจะทำที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็เตือนแบงก์ชาติเช่นเดียวกันว่าระวังถ้าจะเอาทุนสำรองไปสู้ กับเงินที่มันแข็งค่าณขณะนี้เนี่ยอาจจะสู้ไม่ไหวแต่ว่าการแทรกแซงเป็นจังหวะจังหวะนี้น่าจะทำได้นะครับในขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าในการดูแลเงินบาทเนี่ยมันต้องดู2ด้านอย่างเรื่องดอกเบี้ยอย่างเงี้ยถ้าดอกเบี้ยต่ำๆผู้ประกอบการอาจจะชอบเพราะมากู้เนี่ยต้นทุนต่ำแต่ว่าผู้ฝากเงินผู้ออมเงินอาจจะไม่ชอบเพราะว่ารายได้เนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับฉะนั้นแบงก์ชาติกำลังพิจารณาดูอยู่แต่ว่าที่น่าจับตามองมากที่สุดนะครับในการประชุมครั้งต่อไปของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ติดตามดูนะครับว่าเสียงเรียกร้องจากทางด้านผู้ส่งออกและอดีตรองนายกอย่างต๊กตะโกรงนั้นจะส่งผลทำให้การประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงิน 20 ตุลาคมนะครับครั้งก่อนครั้งสุดท้ายของปีนี้จะทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นตัดสินใจคงดอกเบี้ยไว้หรือไม่นะครับในขณะที่ราคาทองคำในตลาดโลกทำสถิติสูงสุดครั้งใหม่แล้วก็บ้านเราเนี่ยนะครับราคาขยับขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปล่าสุดวันนี้เนี่ยขยับขึ้นมาอีก50 บาทด้วยกันในขณะที่ทองในตลาดโลกนั้นเกือบจะทะลุ 1,300 เหรียญต่อออนซ์นะครับคุณมนัสครับ 3G บ้านเราเนี่ยอาจจะเกิดยาก
ครับ
แต่ iPhone 4G เกิดแล้วนะฮะ
โอ้โหเมื่อวานแถวยาวเลย
เมื่อคืนคึกคักมากเห็นมีบางคนบอกเห็นคุณมนัสไปต่อแถวด้วยตกลงไปจองหรือว่ารอรับให้เขามาส่งที่บ้าน
ฮะ ยัง จองทางออนไลน์
อ๋อจองไปแล้วใช่ไหม
นะ จองไว้แล้วเขาบอกว่ามาผ่านทางเที่ยงคืนเนี่ยฮะตั้งแต่เที่ยงคืนเริ่มให้บางบริษัทแล้ว
ครับ จากสาวก BB เป็นสาวก iPhone แล้วนะฮะ
ใช้2เครื่องเลย
ดีครับดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับคุณยุทธนา
ครับ